ไม่ได้เอาพี่ไม่เอา
ขวัญถุงขวัญถุง
จริง
เขาแจกจริงว่ะโอ้โห เฮ้ยต้องเก็บไว้พอแล้ววะ
เอาให้เด็กๆนะ
ให้เด็กเหรอ
ไม่เป็นไรให้เด็กก็ได้
ผู้ใหญ่ต้องให้
ให้เด็กๆแพ้
ผู้ใหญ่ต้องให้
ผู้ใหญ่ขอให้
เจยี่ใช่ไหมครับ
ผู้ใหญ่ขอให้
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อ่างเปาด้วยนะวันนี้ ผู้ใหญ่ขอให้ติ
ไม่ให้เอาเปาด้วยเหรอคะ ไม่ให้เอาเปาด้วยเหรอคะ ไม่ให้เอาเปาด้วยเหรอคะ
นี่เด็กเหรอนี่เท่าไหร่เรา
ให้ลูกไง
คาดหวังเลย คนนี้คาดหวัง
จบที่อะไรวะ
คุ้มอ่ะ คุ้ม
ไม่อะไร
มันเลยแยกลงมามาค่ะต้องเลยมา ใช่แล้วก็เป็นปั๊ม
เอาเบอร์มาเดี๋ยวพร้อมเพย์ เอาเลขบัญชีมาค่ะ
ให้ทุกคนเลยครับคนแก่กัน
แทนเด็กๆนี่เหรอ
เฮ้ยปวดให้ไปเลย อะไรเนี่ย
Happy birthday ครับแม่น้อง Happy birthday นะครับแม่น้องครับมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ตรุษจีนขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข
ได้ปะ ได้
ดีเปล่าอ่ะ กัน ดีไหม
ไม่ดี มันดำมืด
อุ้ยอะไรวะ กระเป๋าฉันอยู่ไหนวะ
การงานดีมีความสุขนะคะ
ขอด้วย
ฮะ
ขอด้วย
ไปดิเร็ว
พี่บิ๊กซองใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ย
สองใหญ่พี่บิ๊กซองใหญ่เลย
พี่คาดหวังเลยพี่บิ๊กอะ
ของเงินก้อนถุงของเงินขวัญถุง
ซินจะไม่ได้เลยเขาให้กันหมดดีให้อ่ะ
เธอ
ซินจะซินจะใช้
ไอ้ขนุนจริงแต่ว่า
ไปกลับบ้านพี่ถ่ายละครต่อ
ไม่ใช่ต้นแต่ว่าเอาลูก
ไปละ เจอกันพรุ่งนี้
ถ่ายรูปหน่อยดิเอาหน้ามาเร็ว แป๊บเดียวเธอจะไม่นานหรอก เฮ้ยพี่การอย่าเพิ่ง พี่การตั้งกล้องแล้วนะ มายืนหน้ามา เอาเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งหยุดก่อน
พี่โชคแป๊บนึงพี่โชคแป๊บนึงพี่โชคแป๊บ พี่โชคแป๊บ อยู่ไหนอ่ะ เย้
บาย
จับมือก่อนจับมือมา
จับมือบ้าง
เหรอ ไม่เปลี่ยนใจเหรอ
ไม่ใช่ครับ เกินไปแล้วครับ บาย บายครับกลับบ้าน นอนนี่
คุ้มสุดแล้ว คุ้มสุดแล้ว Happy birthday หนูยัง Happy birthday
5 รอบ บาย
Happy birthday ตั้งเหลือก็ ไม่มีแล้วหมด
ให้มากเท่าไหร่จะได้ยิ่งมาก
โอ้ได้มากไปแล้ว
แจกความสุขแล้วนะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
พักก่อนนะลูกเสียงแหบแล้ว อายุเท่ากันไม่เด็กแล้วเหรอเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บายครับ
ขับรถดีๆนะคะ
เดี๋ยว
พี่การขอ200ส่งให้สุด
ไม่มีค่ารถตู้อ่ะ
ตรงนี้
ไม่เจอหลายวัน
ซ้ำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บาย